จะแนะนำวิธีการเปิดแบนด์ก่อนนะครับก็ทำการปิดเครื่องนะครับ ตรงปุ่ม power ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้แนะนำครับกด ปุ่ม ครับสวัสดีครับพบกับ Aod YBH นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาทำคลิปแนะนำวิธีการเปิดปิดแบนด์วิทยุสื่อสาร ห้อนะครับ Spender นะครับรุ่น 431 DTV นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ สาธิตของเราเลยนะครับผม ครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาแนะนำวิธีการ เปิดปิดแบนด์วิทยุสื่อสาร Spender 431 DTV นะครับ เจ้าตัวที่ผมถืออยู่นี้ครับ เรามาดูนะครับว่า ช่องความถี่มันครับ ไปได้ถึงไหนครับ ก็ไปได้ถึง 146,500 นะครับ สูงกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต่ำกว่านี้ก็ 144,000 นะครับ ก็ขึ้นลงแบนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการปิดเปิดแบนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการเปิดแบนก่อนนะครับก็ทำการปิดเครื่องนะครับ ตรงปุ่ม power ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้แนะนำครับกด ปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ ปุ่ม DCT และก็ปุ่ม เซตตัวนี้นะครับ ก็กดพร้อมกันนะครับ กดปุ่ม เซตและก็ DCT นะครับ แล้วทำการเปิดเครื่องขึ้นมาครับ ทำการปลดมือนะครับ สังเกตนะครับโหมด0นะครับ คือ การ ปิดแบนนะครับ ตอนนี้ผมจะแนะนำวิธีการเปิดแบนนะครับ ก็กดปุ่ม Up มาที่1นะครับ แล้วทำการกด ปิดเครื่องนะครับ ทำการเปิดเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถไปที่ความถี่ 1cc 800 ได้นะครับ ก็คือตอนนี้ เราก็ทำการ เปิดแบนเรียบร้อยนะครับ วิธีการปิดแบนก็ กลับกันเหมือนกันนะครับ ก็คือ ปิดเครื่องนะครับ ทำการกดปุ่ม2ปุ่มเหมือนเดิมนะครับ DCT กับ ปุ่มเซตตัวนี้นะครับกดพร้อมกันนะครับ ปุ่ม DCT ปุ่มเซต ทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ให้ขึ้นโหมดนะครับทำการ กดปุ่ม up down นะครับ ให้เป็น0นะครับ แล้วทำการ ปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ ก็ อยู่ใน โหมดของ ช่องวิทยุสมัครเล่นแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะ ไป ความถี่อื่นๆได้แล้วนะครับ ครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ